สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววริศราสมาคม ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์น ปีนี้อายุ 19 ปีค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยา คณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ สาขาการจัดการการสื่อสาร ชั้นปีที่ 1 ค่ะ สิ่งที่อยากนำเสนอเกี่ยวกับตนเองเลยก็คือ หนูเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านค่ะ แล้วก็มีพี่ชายหนึ่งคน และพ่อแม่ก็สนับสนุนในเรื่องการเรียนมากๆ จนทำให้หนูเรียนเสริมวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 2 จนถึงมัธยมปีที่ 5 ค่ะ เหตุผลที่เลิกเรียนไปตอนนั้น ก็เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ชอบคณิตศาสตร์ขนาดนั้นแล้วค่ะ ส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนชอบเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนเด็กๆ ก็ได้ไปเต้นออกงาน ได้แข่ง cover โดยเฉพาะเพลงเกาหลี แล้วก็เป็นคนขยันทำงานบ้านด้วยค่ะ พ่อแม่สอนให้ทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆ จนมาอยู่ที่หอคนเดียว ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ รู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตมาอย่างดี แล้วพ่อแม่ก็สอนมาดีมากเลยค่ะ ทำให้การมาอยู่ที่พะเยาคนเดียว ไม่ได้รู้สึกยากอีกต่อไป หนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตคนเดียวได้ง่ายขึ้น ไปกินข้าวคนเดียว ไปเรียนคนเดียว หรือว่าจะอยู่ที่ห้องคนเดียว แต่หนูก็มีเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อนๆมักจะบอกหนูว่า หนูเป็นคนเงียบๆในตอนแรก แต่พอได้สนิทด้วยแล้ว หนูกลายเป็นคนพูดมาก กลายเป็นคนเล่าเรื่องเยอะ กลายเป็นคนเล่าเรื่องเป็น เพื่อนๆชอบฟังหนูพูดค่ะ เวลาหนูพูด เพื่อนๆก็จะนั่งฟังอย่างตั้งใจอยู่ตลอดค่ะ ดูภายนอกหนูอาจจะเป็นคนขี้เล่น แต่ที่จริงแล้วหนูเป็นคนจริงจังมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยวางมากขึ้น ใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น ไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ การที่หนูได้เรียนที่นี่ทำให้หนูได้เจอสังคมที่หลากหลายขึ้น ลองได้ใช้ชีวิตคนเดียวในต่างจังหวัดที่ไม่มีครอบครัวมาอยู่ด้วยเลย ลองผิดลองถูก แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตสนุกมากๆเลยค่ะ ส่วนปรัชญาในการใช้ชีวิตของหนูก็คือ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลงมือทำ บางทีการทำอะไรให้สำเร็จอาจจะยากไปบ้าง แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเลย ความสำเร็จก็จะเป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งโอกาส และลองทำในสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังจนถึงจนจบนะคะ